ครอบครัว Isuzu mu เซเว่น เกียร์ธรรมดา สามจุดศูนย์ VGS คันนี้นะคะ ก็ได้ทำการเก็บงานเก็บรายละเอียดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาถ่ายรวมภาพรวมของตัวรถให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยที่ใช้เวลาไม่นานนะคะอ่าคันนี้เป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงนะคะ ผ่านการใช้งานมาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เป็นรถเกียร์ธรรมดานะคะ เป็นสีบรอนซ์แชมเปญนะคะ ไฟหน้าข้าวหลามตัดค่ะ จะเป็นเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะคะ กระจังหน้าแบบซี่ตรงนะคะ จะมีโลโก้สีทองนะคะ บ่งบอกให้รู้ว่าฉันคือ Isuzu Gold Series นะคะ ก็คือจะเป็นรุ่นฉลอง ห้าสิบ ปีของ Isuzu นะคะ แล้วก็จะมีบริเวณที่เขาเรียกว่าคิ้วสเตนเลสที่ฝากระโปรงด้วยนะคะ ก็คือเสริมให้ตัวรถเนี่ยคือมีความมันเงาแล้วก็ดูสวยงามดูหรูหรามากขึ้นนะคะ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ข้าวหลามตัดขนาดใหญ่นะคะ พร้อมด้วย fog lamp ไฟตัดหมอกมีมาเดิมจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นล้อลายหกก้านนะคะ จะเป็นล้อ standard นะคะของทาง Isuzu เขาเลยนะคะ ซึ่งล้อลายนี้ก็คือได้ในเรื่องของความคลาสสิกนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความคงทนแข็งแรงด้วยค่ะ แล้วก็เราได้ทำการไปพ่นกันสนิมให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งเดิมเนี่ยก็จะมีการพ่นมาแล้วนะคะ ตั้งแต่ตอนที่ออกป้ายแดงนะคะ แต่ก็อายุอานามรถก็คือสิบกว่าปีแล้วนะคะ ตัวพ่นเดิมเนี่ยมันก็จะหลุดร่องออกไป เราก็ไปทำการพ่นให้ใหม่นะคะ ส่วนข้อดีของการพ่นกันสนิมนะคะ ก็คือว่ามันจะเป็นการป้องกันแล้วก็ยืดอายุการใช้งานของช่วงล่างนะคะ ให้ได้มีความใช้งานกันได้ได้อีกยาวนานขึ้นนะคะ อ่าคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สามพัน VGS Turbo Intercooler นะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ากระจกมองข้างตรงนี้จะเป็นแบบไฟยาวแล้วนะคะ มีบันไดข้างนะคะ มีบันไดข้าง คันนี้จะเป็นสี two-tone นะคะ ตรงบริเวณตรงชายล่างด้านล่างต่างๆ ตรงนี้ก็คือว่าจะเป็นสีออกบรอนซ์เงินนะคะ รวมถึงบันไดข้างด้วยนะคะ นี่นะคะ ส่วนนี้ก็คือจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ แต่ว่าส่วนของตัวถังรถด้านบนก็คือจะออกสีบรอนซ์บรอนซ์ทองนิดนึงนะคะ หรือว่าเรียกว่าเป็นสีแชมเปญนะคะ สีแชมเปญหรือสีฟองเบียร์ก็ได้ค่ะ เรียกแล้ว ก็จะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ มองเห็นภาพมากขึ้นค่ะ รถคันนี้เราได้ทำการไปเก็บสีให้บางส่วนนะคะ ซึ่งเราก็จะได้มีการรีวิวให้ดูตั้งแต่วันแรกที่เราได้รับรถมาแล้วนะคะ ว่าเราไปเก็บตรงไหนบ้างนะคะ เราเก็บไปจากเดิมที่ว่าเราได้มาเนี่ยคือสักประมาณสีประมาณสี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ เราก็ไปทำเก็บมาเพิ่มเติมเพื่อไม่เห็นริ้วรอย แล้วก็ให้มีความมันเงามากขึ้นณตอนนี้ก็คือสภาพสีร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ คันนี้เขาจะมีสเกิร์ตชายล่างนะคะมาด้วยนะคะ เดิมมาจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็คือจะเป็นไฟทับทิมขนาดใหญ่ค่ะ โลโก้ Isuzu สีทองนะคะ สัญลักษณ์ Gold Series ค่ะ คันนี้เราได้ทำการติดตั้งฟิล์มให้ใหม่ด้วยนะคะ ใช้กันไปอีกยาวๆเลยนะคะ ซึ่งเดิมฟิล์มที่มากับรถมันก็คือมีการหลุดร่อนไปแล้วนะคะ เพราะโดยปกติแล้วฟิล์มเนี่ยอายุการใช้งานเต็มที่ก็ไม่เกิน ห้าถึงหก ปีนะคะ คันนี้เป็น Isuzu mu เซเว่น Primo ระบบขับเคลื่อนสองล้อค่ะ ให้ชมในส่วนของห้องสัมภาระท้ายนะคะ ห้องสัมภาระท้ายอันนี้ก็จะมีความกว้างขวางเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ซึ่งเราก็ได้ถ่ายทำให้ดูในหลาย ๆ คันมาแล้วนะคะ ว่ากว้างขวางขนาดไหนนะคะ แล้วก็เราได้ทำการคาสปามาแล้วนะคะ แล้วก็มีการปูมปูพื้นพรมนะคะ วี ไอ พี เข้ารูปนะคะ เต็มสูบเลยนะคะคันนี้เราก็ใส่ให้นะคะ ซื้อมาให้ใหม่ ๆ เลยนะคะ เพื่อว่าจะเป็นการป้องกันห้องโดยสารนะคะ ให้มีความสะอาดอยู่เสมอนะคะ แล้วก็สร้างความหรูหรา โอโถงให้กับห้องโดยสารด้วยค่ะ ภายในผ่านการทำการสปามาอย่างดีนะคะ ทุกสิ่งอย่างนะคะ ห้องโดยสารสะอาดสะอ้านนะคะ ภายในสีครีมเบจอันนี้ก็จะให้อารมณ์ในเรื่องของความหรูหรากว้างขวางนั่งสบายนั่งแล้วรู้สึกว่าไม่อึดอัดนะคะ แต่ก็แลกมาด้วยการที่ว่าจะต้องดูแลทำความสะอาดนะคะ ดูแลรักษาความสะอาดเป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าสีครีมนี้ก็คือจะเป็นสีที่เลอะง่ายค่ะ คันนี้ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าทุกจุดทั้งระบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับหรือว่าพับเข้านะคะ ปรับขึ้นลงต่างๆ ก็คือจะเป็น ระบบกระจกไฟฟ้าทั้งหมดค่ะรถคันนี้นะคะผ่านการใช้งานมานะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานน้อยน้อยมากๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าเป็นรถที่ใช้งานในเมืองค่ะ แล้วก็ท่านเจ้าของผู้ใช้ก็คือจะเป็นสุภาพสตรีนะคะ ซึ่งก็จะเป็นการขับที่จะค่อนข้างที่น้อยน้อยมากๆเลยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือสภาพของรถนะคะ ไม่ได้ย้อนแย้งนะคะ คือทุกสิ่งทุกอย่างก็คือสวยเกือบจะเรียกว่าเป็นรถสวยสภาพนางฟ้าได้เลยนะคะสำหรับคันนี้เนื่องจากว่าผ่านการใช้งานมาน้อยด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการดูแลก็ดูแลเป็นปกติค่ะ พามาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ ห้องเครื่องยนต์คันนี้ก็คือจะเป็นเครื่องยนต์ สามพัน วี จี เอส Turbo Intercooler นะคะ เป็นเครื่องยนต์ฝาสีทองค่ะ ห้องเครื่องเดิมๆนะคะ ไม่เคยผ่านการ modify มาแต่อย่างใดนะคะ ซอกเดิม หมุดเดิมเพจเดิมทุกสิ่งอย่างเลยนะคะ เราได้ทำการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ครบทุกจุดทั้งระบบเลยนะคะ รวมทั้งมีการเปลี่ยนสายพานหน้าเครื่อง แล้วก็สายพานแอร์ให้ด้วยนะคะ ห้องเครื่องนี้ก็คือล้างนะคะ ด้วยระบบอัตโนมือนะคะ โดยพี่จมรนะคะ ก็จะได้ความสะอาดประมาณนี้นะคะรับประกันการชนทุกกรณีนะคะ ไม่มีการชนหนักเบาใดๆทั้งสิ้นนะคะสำหรับ Isuzu mu เซเว่น เกียร์ธรรมดาคันนี้ค่ะ ถ้ามาในราคาจำหน่าย สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ซื้อสดโอนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆบวกเพิ่มนะคะ ไม่เสียแวตนะคะ แล้วก็ค่าภาษีนะคะสำหรับรถรุ่นนี้ก็คือเพียงแค่ สามพันสี่ร้อยสี่สิบแปด บาทเท่านั้นนะคะ ก็คือจะเป็นอัตราของค่าภาษีที่ถูกที่สุดณตอนนี้แล้วนะคะ แล้วนะคะที่กล่าวมาทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ความดีงามนะคะของรถคันนี้นะคะ ก็คือว่าจะเป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล แล้วด้วยความที่ขึ้นชื่อว่าเป็น ISUZU ข้าวหลามตัดนะคะ ในเรื่องของความคงทน ทนทาน อะไหล่หาง่าย ช่างที่ไหนก็ซ่อมได้นะคะ ก็ถือว่าผู้ที่ซื้อต่อไปนะคะ ก็คือไม่ต้องกังวลเลยในเรื่องของการ การซ่อมการบำรุงหลังการขายนะคะ ตามนั้นแล้วก็รถคันนี้นะคะ มาในราคานี้นะคะ สิ่งที่เราทำให้นะคะหนึ่งคือกัดไฟหน้าสองเก็บสีนะคะ เพื่อไม่ให้มีริ้วรอยต่างๆนะคะ สีนี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็มีการพ่นกันสนิมให้ด้วยค่ะ แล้วก็ติดติดฟิล์มให้ใหม่นะคะทำคาสปาชุดใหญ่นะคะ แล้วก็ในเรื่องของเบาะนะคะ เราก็มีการบูรณาการให้เป็นแบบสภาพเบาะที่สวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็ติดตั้งพรม วี ไอ พี ให้ใหม่ด้วยนะคะ ก็คือทำให้รถคันนี้เนี่ยเป็นรถสวย perfect เป็นรถสวยนางฟ้าอีกคันหนึ่งเลยค่ะ ในราคาจ่ายเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คุ้มครบจบนะคะ คนที่ซื้อไปก็คือค่อยไปเปลี่ยนถ่ายของเหลวอีกทีหนึ่งตอนที่ เจ็ดถึงแปดพัน กิโลเมตรได้เลยค่ะ อย่าพลาดนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เป็นรถครอบครัวอีกหนึ่งคันนะคะ ซึ่งมีความสวยงามนะคะ คุ้มครบจบจริง ๆ ค่ะเชิญชมมาดูรถจริงได้นะคะ ที่เต็นท์จามรถสวยค่ะ พิกัดอยู่ลำลูกกาคลองสองปทุมธานีเส้นคูคตนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ข้อมูลติดต่อนะคะ ก็กดที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ จะมีเบอร์ติดต่อค่ะ จะเป็นเบอร์จุ๋มก็ได้จะเป็นเบอร์พี่จมรก็ได้ค่ะ เบอร์ทั้งสองคนจะมีไลน์ด้วยนะคะ สามารถเพิ่มไลน์มาพูดมาคุยกันได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามชมในทุกๆคลิปของเรานะคะ